วิเคราะห์บอลวันนี้ครับวันศุกร์ที่ 26 มกราคม 2567 อยู่กับผมเฮียโจบอลเต็งกันอีกเช่นเคยนะครับก็จะมาทำการวิเคราะห์ฟุตบอล 5 คู่กันเหมือนเดิมและก่อนที่เราจะไปเริ่มการวิเคราะห์กันนะครับมาดูดีกว่าว่า 5 คู่ที่เฮียโจให้ไปเมื่อวานมีคู่ไหนเข้าคู่ไหนเสียกันบ้างเรามาสรุปกันครับเริ่มกันที่คู่แรกครับศึกฟุตบอลโคปาเดลเรย์สเปนระหว่างแอตมาดริดพบกับเซบีย่าคู่นี้เฮียโจให้ต่อไปที่แอตมาดริดนะครับจบเกมผลปรากฏว่าแอตมาดริดเนี่ยก็ เปิดบ้านเชือดเซบีย่าไป 1-0 นะครับผมแต่มันก็ไม่พอนะครับที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยทำเงินนะครับผมคู่นี้ก็เสียนะครับท่านผู้ชมครับ คู่ต่อมาครับศึก FA ครับระหว่างบอร์นมัธพบกับสวอนซีคู่นี้เฮียโจให้ต่อไปที่บอร์นมัธจบเกมผลปรากฏว่าบอร์นมัธก็สามารถเปิดบ้านถล่มสวอนซีไปที่ 5-0 นะครับท่านผู้ชมครับใครตามคู่นี้ก็กินเต็มพร้อมกับสกอร์สูงด้วยครับ คู่ต่อมาครับทางด้านของเกาหลีใต้พบกับมาเลเซียศึกเอเชียนคัพคู่นี้เฮียโจให้ต่อไปที่เกาหลีใต้คิดว่าเกาหลีใต้นะครับผมจะมาเอาจริงเอาจังที่ไหนได้นะครับผมโอ้โหหักปากกาเซียนซะงั้นนะครับผมเลี่ยงญี่ปุ่นนะก็เสมอกับมาเลเซียไป3-3นะครับผมคู่นี้ก็เสียนะท่านผู้ชมครับ อะไรเนี่ยโอ้โหเลี่ยงญี่ปุ่นขนาดนี้นะครับคู่ต่อมาครับจอร์แดนพบกับบาเรนนะครับผมคู่นี้เฮียโจให้ รองไปที่ทางด้านของบาเรนนะครับจบเกมผลปรากฏว่าบาเรนก็เอาชนะทางด้านของจอร์แดนไปที่ 0-1 นะครับผมคู่นี้ใครที่ตามคู่นี้ก็กินเต็มนะคู่ต่อมาครับคู่สุดท้ายซาอุดิอาระเบียพบกับไทยคู่นี้เฮียโจให้รองไปที่ไทยนะครับจบเกมผลปรากฏว่าไทยเนี่ยก็ สามารถเอาเสมอ จบเกมผลปรากฏว่าไทยก็สามารถยันเสมอกับซาอุไปได้0-0นะครับผมคู่นี้ก็กินเต็มนะครับนี่ครับ5คู่ที่ให้ไปเมื่อวานก็เข้า3เสียไป2นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามารับชมรับฟังการวิเคราะห์ของวันนี้ครับมาเริ่มกันที่คู่แรกครับกับศึก FA ครับอังกฤษระหว่างเชลซีพบกับแอสตันวิลล่าเตะกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เวลา 2:45 น.ราคาบอลเนี่ยเปิดมาที่เชลซีเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกนะครับมาดูตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนะครับผมศึก FA ครับเป็นการเจอกันของ 2 ทีมจากพรีเมียร์ลีกเจ้าบ้านเชลซีลงเตะไป 21 นัดในลีกนะครับชนะมา 9 เสมอ 4 แพ้ไป 8 ได้มา 35 เสียไป 31 มีอยู่ 31 แต้มตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ 9 ส่วนทางฝั่งวิลล่านะครับผมลงเตะไป 21 นัดชนะมา 13 เสมอ 4 แพ้ไป 4 ได้มา 43 เสียไป 27 มีอยู่ 43 แต้มตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ 4 นะครับผลงานการพบกัน 10 นัดหลังสุดนะครับผมก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับเชลซีเนี่ยชนะแอสตันวิลล่าไป 4 เกมนะครับผมส่วนแอสตันวิลล่าก็ชนะเชลซีไปที่ 4 เกมเสมอกันไป 2 เกมนะครับ3เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นวิลล่านะครับผมที่เอาชนะเชลซีได้ทั้งหมดเลย 3 เกมนะครับมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้ง 2 ทีมเริ่มที่เชลซีนะครับผมเจ้าบ้าน10 นัดหลังสุดชนะมา 6 เสมอ 1 แพ้ไป 3 นะครับเชลซีทำเงินไปเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นนะครับผมจบเจ้า 3 เกมแล้วก็เสียไปที่ 5 เกมนะครับผมเกมล่าสุดของเขาก็ดีหน่อยนะเปิดบ้านถล่มเอาชนะมิดเดิลสโบไปที่ 6-1 นะครับผมเข้ารอบชิงคาราบาวครับไปแล้วนะครับส่วนในลีกของพวกเขาเนี่ยก็เปิดบ้านตบทางด้านฟูลแลมมาที่1-0ด้วยนะมาดูทางฝั่งแอสตันวิลล่ากันบ้างนะครับผม10 เกมหลังสุดของเขาชนะมา 5 เสมอ 4 แพ้ไป 1 นะครับวิลล่า10 เกมเนี่ยทำเงินไปที่ 4 เกมนะครับผมจบเจ้า 1 เกมแล้วก็เสียไปที่ 5 เกมเกมล่าสุดของเขาก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับทางด้านของเอเวอร์ตันไปที่0-0ด้วยนะครับ3เกมล่าสุดของทางด้านวิลล่ายังไม่แพ้ใครเลยนะครับมาดูเกมในบ้านของทางด้านเชลซีกันบ้างนะครับผม10 เกมหลังสุดในบ้านก็ชนะมา 7 เสมอ 2 แพ้ไป 1 นะครับผมในบ้านเชลซีทำเงินไปที่ 5 เกมนะครับผมจบเจ้า 2 เกมแล้วก็เสียไปที่ 4 เกมเสียไปที่ 3 เกมนะครับ ถ้าดูอย่างนี้นะครับผมในบ้านเชลซีไม่แพ้มาแล้ว 9 เกมติดต่อกันแล้วนะครับผมแล้วก็แถมยังชนะมา 4 นัดติดต่อกันแล้วนะครับผมในบ้านเชลซีถือว่าค่อนข้างดูดีมากๆเลยนะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนแอสตันวิลล่ากันบ้างนะครับผม 10 เกมหลังสุดชนะมา 4 เสมอ 4 แพ้ไป 2 นะครับนอกบ้านวิลล่าทำเงินไปที่ 4 เกมนะครับผมจบเจ้า 1 เกม แล้วก็เสียไปที่ 5 เกมนะครับมาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับผมเชลซีของกุนซือมาริซิโอโปเชติโนเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะมิดเดิลสโบไป 6-1 ในศึกลีกครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามเนี่ยจะไม่มีชื่อ 10 แข้งเดี้ยงนะครับซึ่งอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวทั้งหมดเว้นจากนิโคลัสแจ็กสันเพียงแค่รายเดียวที่ติดภารกิจรับใช้ชาติณเวลานี้นะครับคาดว่าพลอตเตรียมวางหมากในระบบ 4-2-3-1 โดยจะมีอาร์มันโดโบย่าเอาสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์แล้วก็ใช้โนนี่มาดูเอเก้โคพาเมอร์กับราฮิมสเตอร์ลิงเป็นสามประสานกลางรุกคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังส่วนทางฝั่งวิลล่าของกุนซืออูไนเอเมรี่เพิ่งจะบุกเสมอกับเอเวอร์ตันมา 0-0 ในลีกช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะเนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากเบอร์ทันตาโอเล่ที่อยู่ในระหว่างการรับใช้ทีมชาตินะครับคาดว่าเอเมรี่เตรียมจัดทัพในระบบ 4-4-2 โดยจะมีมุสซาดิอาบี้กับโอริวัตกินควงคู่กันลาดตะข่ายในแดนหน้าและก็ใช้บูบาก้ากามาร่ากับดักลาสลุยปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางต้องบอกว่าเชลซีเริ่ม comeback หรือฟื้นความมั่นใจคืนกลับมาเรื่อยๆนะครับและเก็บชัยไปถึง5จาก6เกมทุกรายการแถมยิงไปกว่า 16 ประตูนะครับยิ่งในเล่นในบ้านของพวกเขาในยิ่งเพิ่มดีกรีความโหดขึ้นหลายเท่าตัวแม้จะมีการ rotation กันบ้างก็จริงแต่ว่าตัวผู้เล่นที่เหลืออยู่ของสิงห์บลูก็อาจจะทำให้พวกเขาเนี่ยเปลี่ยนแค่บางจุดเท่านั้นสอดคล้องกับทีมเยือนวิลล่านะครับซึ่งฝากรอยแค้นต่อเนื่อง2เกมที่พบกันแต่บอกเลยว่าคราวนี้เนี่ยไม่น่าจะง่ายเหมือนทุกทีแน่นอนเจอกันช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นทีมเยือนเองนะครับที่ลำบากและน่าจะไม่รอดกลับออกไปเมื่อดูจาก rate กับภาพรวมต่างๆก็ยังยกให้เจ้าถิ่นยืนหนึ่งพึ่งพาได้ฟันธงครับเกมนี้จัดไปที่เชลซีบอลมีทรงสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับเชลซีจะเปิดบ้านเชือดวิลล่าไปที่ 2-1 ครับ คู่ต่อมาครับสเปอร์พบกับแมนซิตี้เตะกันที่ฮอตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมเวลาตี 3ราคาบอลเนี่ยเปิดมาที่แมนซิตี้เป็นฝ่ายต่อ 1 ลูกนะครับมาดูตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนะครับผมเจ้าบ้านสเปอร์ลงเตะในลีกไป 21 นัดชนะมา 12 เสมอ 4 แพ้ไป 5 ได้มา 44 เสียไป 31 มีอยู่ 40 แต้มตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ 5 นะครับส่วนทางฝั่งแมนซิตี้ลงเตะไป 20 นัดชนะมา 13 เสมอ 4 แพ้ไป 3 ได้มา 48 เสียไป 23 มีอยู่ 43 แต้มตอนนี้อยู่อันดับที่ 2 ของลีกมาดูผลงานการพบกัน 10 เกมหลังสุดนะครับผมก็เป็นทางฝั่งสเปอร์นะครับที่ทำได้ดีกว่าโดยเจอกับแมนซิตี้ 10 เกมนะครับผมเอาชนะแมนซิตี้ไปถึง 5 เกมเสมอ 2 เกมแล้วก็แพ้แมนซิตี้ไปเพียงแค่ 3 เกมเท่านั้นนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับผมก็เสมอกันมา3-3 ด้วยนะท่านผู้ชมครับมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้ง 2 ทีมนะครับผมเริ่มที่สเปอร์ 10 นัดหลังสุดก็ชนะมา 5 เสมอ 2 แพ้ไป 3 นะครับสเปอร์ทำเงินไปที่ 6 เกมแล้วก็เสียไปที่ 4 เกมนะครับผมเกมล่าสุดของเขาก็เสมอกับทางด้านของแมนยูไปที่ 2-2 นะครับถ้าดูอย่างนี้เนี่ยสเปอร์ไม่แพ้ใครมา 3 นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วส่วนทางฝั่งแมนซิตี้นะครับผม 10 เกมหลังสุดชนะมา 8 เสมอ 1 แพ้ไป 1 นะครับแมนซิตี้ 10 เกมทำเงินไปที่ 5 เกมนะครับผมแล้วก็เสียไปที่ 5 เกมตอนนี้แมนซิตี้ไม่แพ้ใครมา 9 นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับสำหรับแมนซิตี้มาดูสถิติในบ้านของทางด้านสเปอร์กันบ้างนะครับผม 10 นัดหลังสุดชนะมา 7 เสมอ 0 นะครับผมแพ้ไป 3 นะครับในบ้านสเปอร์ทำเงินก็ดีนะครับทำเงินไปที่ 5 เกมเสียไปที่ 5 เกมนะครับสเปอร์ในบ้านชนะมา 4 นัดรวดเข้าไปแล้วส่วนทางฝั่งแมนซิตี้นะครับผมในฐานะทีมเยือน 10 นัดหลังสุดก็ชนะมา 7 เสมอ 1 แพ้ไป 2 นะครับผมแมนซิตี้นอกบ้านทำเงินไปที่4 เกมจบเจ้า 1 เกมแล้วก็เสียไปที่ 5 เกมนะครับนอกบ้านแมนซิตี้ตอนนี้ก็ถือว่าร้อนแรงมากๆนะครับเพราะ เข้าวินรวดมา 5 เกมทุกรายการแล้วนะครับสำหรับนอกบ้านของแมนซิตี้มาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับผมเริ่มที่เจ้าบ้านสเปอร์ของกุนซืออังเก้เพิ่งจะบุกเจ้าเดือดแมนยู 2-2 ในลีกเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามเนี่ยจะไม่มีชื่อของโจวานนี่โลเซลโซเบนเดวี่เจมเมดิสันและอาเลโฮเบริส4แข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งยังไม่หายดีเช่นเดียวกับซอนเฮงมินอีฟบิซูมาและปาเป้ซานะครับเหล่าบรรดาตัวเทพที่อยู่ในระหว่างการรับใช้ทีมชาติยกแพ็คคาดว่าอังเก้เตรียมวางหมากในระบบ 4-2-3-1 โดยจะมีริชาร์ลิซอนนะครับออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และก็ใช้ติโมแวร์เนอร์เดยานคูลูเซฟกี้กับไบรนอนจอห์นสันเป็นสามประสานกลางลุกคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามสูตรส่วนทางฝั่งแมนซิตี้ของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลาเพิ่งจะบุกเอาชนะนิวคาสเซิลมา3-2นะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกเนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากจอห์นสโตนกับโมริโอคานยี่2แข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดีนะครับส่วนทางด้านของเออร์ลิงฮาแลนด์ต้องรอเช็คฟิตอีกครั้งว่าจะฟิตพอลงช่วยเพื่อนได้หรือไม่คาดว่าเป๊ปเตรียมจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 โดยจะมียูเลียนอัลวาเรสออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายแล้วก็ใช้เบรโดซิลบาเควินเดอบอยกับฟิลโฟเดนผนึกกำลังกันสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังดูทรงแล้วทีมเยือนแมนซิตี้น่าจะบุกเอาชนะแบบไม่ยากเย็นนะครับเพราะพวกเขาในกำลังใจมาเต็มหลังจากเอาชนะนิวคาสเซิลชนิดว่าจังหวะนรก 3-2 ทำให้ตลอด 9 หนท้ายทุกรายการก็ยังไม่แพ้ใครนะครับชนะไปถึง 8 ครั้งแถมซัดไม่ยั้งตีนไปกว่า 27 ลูกนะครับเรียกได้ว่างานดีมีคุณภาพอีกแล้วจึงอยู่ที่ระดับสเปอร์ก็ถือว่าแข็งโป๊กเลยเหมือนกันแต่ว่าด้วยปัญหาตัวผู้เล่นหลักที่หายไปเพียบนะครับซึ่งรุนแรงหนักพอสมควรน่าจะทำให้กุนซืออังเก้ต้องกุมขมับและจำใจต้อง rotation ในแบบเกือบชุดใหญ่แต่ก็ยังไม่น่าจะต้านทานความดุดันของแมนซิตี้ได้นะครับเมื่อดูจาก rate กับภาพรวมทั้งสองฝ่ายแนะนำอยู่ต่อไม่ต้องง้อดวงนะครับฟันธงครับเกมนี้จัดเต็มไปที่เรือใบสีฟ้าพาแล่นฉิวสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับแมนซิตี้จะบุกมาตบสเปอร์ที่ 0-2 ครับ คู่ต่อมาเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันระหว่างแฟรงก์เฟิร์ตพบกับไมน์เตะกันที่สนามดอยเซ่แบงค์พาร์คเวลา 2:45 น.นะครับราคาบอลเนี่ยเปิดมาที่แฟรงก์เฟิร์ตเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกมาดูตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนะครับผมเริ่มที่เจ้าบ้านไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตลงเตะมา 18 นัดชนะมา 7 เสมอ 7 แพ้ไป 4 ได้มา 29 เสียไป 22 มีอยู่ 28 แต้มตอนนี้อยู่อันดับที่ 6 นะครับส่วนทางฝั่งไมน์นะครับผมลงเตะไป 17 นัดชนะมา 1 เสมอ 8 แพ้ไป 8 ได้มา 14 เสียไป 29 มีอยู่ 11 แต้มตอนนี้อยู่อันดับที่ 16 มาดูผลงานการพบกันที่ผ่านมาของทั้ง 2 ทีมนะครับผม 10 เกมหลังสุดเนี่ยก็เป็นทางฝั่งไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตที่ทำได้ดีกว่านะครับโดยเอาชนะทางด้านของไมน์ไปที่ 4 เกมเสมอกันไป 4 เกมแล้วก็แพ้ไมน์ไปที่ 2 เกมนะครับและเกมที่แพ้เนี่ยต้องย้อนไปถึงปี 2020 นู่นเลยนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันก็เสมอกันมา1-1 ด้วยนะมาดูผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้ง 2 ทีมนะครับเริ่มที่ไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ต10 นัดหลังสุดของพวกเขาก็ชนะมา 3 เสมอ 1 แพ้ไปถึง 6 นะครับ10 เกมเนี่ยไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตทำเงินไปได้เพียงแค่ 3 เกมเท่านั้นท่านผู้ชมครับนอกนั้นก็เสียหมดเลยเกมล่าสุดของเขาก็เสมอกับดาร์มสตัดมา2-2 ด้วยนะส่วนทางฝั่งไมน์นะครับผม10 นัดหลังสุดชนะมา 2 เสมอ 5 แพ้ไป 3 นะครับไมน์10 เกมหลังเนี่ยก็ทำเงินไปที่ 4 เกมนะครับผมจบเจ้า 1 เกมแล้วก็เสียไปที่ 4 เกมเกมล่าสุดของพวกเขาก็เปิดบ้านเสมอกับทางด้านวอล์กบวกไปที่ 1-1 ด้วยนะ มาดูเกมในบ้านของทางด้านไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตกันบ้างนะครับผม 8 นัดในบ้านก็ชนะมา 4 เสมอ 1 แพ้ไป 3 นะครับในบ้านฤดูกาลนี้ทำเงินไปที่ 5 เกมเสียไปที่ 3 เกมนะครับผมส่วนทางฝั่งทางด้านทีมเยือนไมน์นะครับผม 10 เกมในฐานะทีมเยือนก็ชนะมาแค่ 1 นะครับผมเสมอ 6 แพ้ไปถึง 3 นะครับเกมเยือนไมน์ทำเงินไปที่ 5 เกมจบเจ้า 1 เกมแล้วก็เสียไปที่ 3 เกมนะครับส่วนมากเนี่ยถ้าเกมนอกบ้านของไมน์หนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่และตอนนี้พวกเขาไม่แพ้มา 5 นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับแต่ก็เสมอไป 4 เกมเลยนะเนี่ย มาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมนะครับผมเริ่มที่เจ้าบ้านไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ต นัดล่าสุดลูกทีมของดิโน่ท็อปมันเลอร์ดันเสียสมาธิไปหน่อยนะครับเนื่องจากโดนคู่แข่งไล่ตามตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนั่นเองยังไงก็ตามนะครับด้วยสภาพทีมที่ไม่มีแข้งเลี่ยงหรือติดโทษแบนใดๆจึงคาดว่าการกลับมาเฝ้าบ้านในวันนี้เนี่ยพร้อมยึดใช้งาน 11 นักเตะชุดเดิมลงบู๊อีกครั้งด้วยระบบ 3-4-2-1 นะครับวาง2 playmaker อย่างอันกาคนาฟที่เกมล่าสุดยิงประตูได้และนักเตะตัวยืมอย่างดอนนี่ฟอนเดอร์เบกได้ลงผนึกกำลังกันอีกครั้งเพื่อคอยส่งไม้ต่อให้กับศูนย์หน้าร่างโย่งที่ยืมมาจากวูฟอย่างซาซ่าคาไลซิตรอควานหาสกอร์แรกต่อไปส่วนทางฝั่งไมค์ถือว่าได้พักหยุดความห่วยไปนะครับเพราะนัดล่าสุดเนี่ยเกมถูกเลื่อนเนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้ายนั่นเองสำหรับความพร้อมก่อนออกไปเยือนเนี่ยจะไม่มีชื่อของอีแจซุงนะครับมิดฟิลด์เกาหลีใต้ที่รับใช้ทีมชาติและอันเดียสฮันเช่โอเซนกับเนลสันไวเพิลที่เลี่ยงยาวไปก่อนหน้านี้คาดว่าการจัดทีมเนี่ยคงจะเลือกใช้งานผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะครับนำทัพมาโดยคาริมโอนิชิโวศูนย์หน้าตัวเป้าที่แม้จะยังหาสกอร์แรกของตัวเองไม่ได้ในซีซั่นนี้แต่ก็ยังได้รับหน้าที่ค้ำเดี่ยวเป็นหน้าเป้าตามเดิมนะครับพร้อมขนาบข้างมาโดยบาจานกรูด้ากับโจนาธานบูคาดสองแข้งวัยรุ่นช่วยเติมเกมลุกอีกแรงต้องบอกว่าเกมนี้แฟรงก์เฟิร์ตเป็นทีมที่ดีกว่าจริงๆนะครับแม้ว่านัดล่าสุดจะพลาดท่าโดนตีเสมอแต่จุดหนึ่งที่เห็นได้ชัดว่าดูดีกว่าแต่ก่อนก็คือเกมลุกที่หาโอกาสจบสกอร์ได้มากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับแถมวันนี้ได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านที่เข้าวินมา2นัดติดต่อกันด้วยมองดูแล้วถ้าดวงไม่แตกจริงๆนะครับ3แต้มเต็มก็อยู่ในกำมือของพวกเขาต่างกับไมค์ผู้มาเยือนที่ยังคงจับต้นชนปลายไม่ถูกสักทีนะครับเพราะเกมนัดล่าสุดถูกเลื่อนมาแต่เหมือนจะเป็นผลเสียซะงั้นนะครับเพราะทำผลให้พวกเขาเนี่ยขาดความสม่ำเสมอในเรื่องของฟอร์มการเล่นเข้าไปอีกและการออกไปเยือนวันนี้เนี่ยมีแววไร้แต้มซะจริงๆแล้วครับฟันธงครับเกมนี้ต่อไปที่ ไอแท็ก แฟรงก์เฟิร์ตสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับแฟรงก์เฟิร์ตจะเปิดบ้านตบไมค์ไปที่ 2-1 ครับ คู่ต่อมากับศึกกันโชซีอาระหว่างกายาลี่พบกับโตริโนเตะกันที่สนามยูริโปโดมุสนะครับเวลา 2:45 นาทีราคาบอลเนี่ยเปิดมาที่โตริโนเป็นฝ่ายต่อปป มาดูตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนะครับผมเริ่มที่เจ้าบ้านกายาลี่ลงเตะในลีกไป 21 นัดชนะมา 4 เสมอ 6 แพ้ไป 11 ได้มา 20 เสียไป 36 มีอยู่ 18 แต้มนะครับผมตอนนี้อยู่อันดับที่ 17 ของลีกแล้วส่วนทางฝั่งโตริโนลงเตะมา 20 นัดชนะมา 7 เสมอ 7 แพ้ไป 6 ได้มา 18 เสียไป 18 นะครับผมมีอยู่ 28 แต้มตอนนี้อยู่อันดับที่ 10 มาดูผลงานการพบกันของทั้งคู่นะครับผม 10 นัดหลังสุดเนี่ยก็เป็นทางฝั่งกายาลี่นะครับผมที่ทำได้ดีกว่าโดยเอาชนะโตริโนไปที่ 3 เกมนะครับผมเสมอกันไป 5 เกม แล้วก็แพ้ให้กับโตริโนไปที่ 2 เกมนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็เสมอกันที่บ้านของโตริโน 0-0 ด้วยนะมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมานะครับผมเจ้าบ้านกายาลี่ลงเตะไป 10 นัดก็ชนะมา 2 เสมอ 3 แพ้ไป 5 นะครับ10 นัดของทางด้านกายาลี่ทำเงินไปที่ 5 เกมจบเจ้า 1 เกมแล้วก็เสียไปที่ 4 เกมเกมล่าสุดของเขาก็บุกไปแพ้ของทางด้านของโฟซิโนเน่มา 3-1 ด้วยนะเนี่ยมาดูทางด้านของโตริโนกันบ้างนะครับผม 10 เกมหลังสุดของเขาก็ชนะมา 4 เสมอ 4 แพ้ไป 2 นะครับโตริโน 10 เกมทำเงินไปที่ 5 เกมนะครับผมจบเจ้า 1 เกมแล้วก็เสียไปที่ 4 เกมนะครับผมเกมล่าสุดเนี่ยก็บุกไปเสมอกับทางด้านของเจนัวมา 0-0 ด้วย มาดูเกมในบ้านของทางด้านกายาลี่กันบ้างครับ 9 นัดหลังสุดก็ชนะมา 4 เสมอ 3 แพ้ไป 2 นะครับผมในบ้านของโตริโนในบ้านของกายาลี่นะทำเงินไปที่ 6 เกมนะครับผมแล้วก็เสียไปที่ 3 เกมเท่านั้นนะครับถ้าดูอย่างนี้เนี่ยกายาลี่ไม่แพ้ใครในบ้านมา 6 นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับผมชนะ 3 แล้วก็ชนะ 4 แล้วก็เสมอ 2 นะครับในบ้านนะส่วนทางฝั่งโตริโนในฐานะทีมเยือนนะครับผม 10 เกมก็ชนะมา 2 เสมอ 3 แพ้ไป 5 นะครับผมโตริโนนอกบ้านทำเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่10 เกมทำเงินไปเพียงแค่ 3 เกมเท่านั้นนะครับผมแล้วก็จบเจ้า 1 เกมเสียไปที่ 6 เกมนะครับผมท่านผู้ชมครับ มาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับผมเริ่มที่เจ้าบ้านทัพชาวเกาะกายาลีของกุนซือเคลานิโอรานิเอรีพวกเขาเนี่ยเก็บชัยไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับใน 5 เกมหลังสุดส่วนสภาพความพร้อมนั้นจะยังคงไม่มีกองหน้าอย่างซิโตโลวมโบที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติแองโกลาในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับขณะที่ตัวเจ็บนั้นก็มีแต่หน้าเดิมๆด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาเนี่ยจะปรับระบบจากเกมนั้นล่าสุดที่ใช้ 3-5-2 มาเป็นระบบ 4-3-2-1 ในเกมวันนี้นะครับโดยที่ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยจะวางทางด้านของนิโคลัสวิโอลาคอยปั้นเกมร่วมกับนาอีตันนันเดสสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างอันเดียเปตายาลงลาดตะไคร่ในเกมนี้ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างทัพกระทิงหินโตริโนภายใต้การนำทีมของอีวานยูริสผลงานในลีก 5 เกมหลังสุดของเขาเนี่ยก็เก็บชัยไปได้ 2 นัดนะครับส่วนสภาพความพร้อมนั้นตัวเจ็บเนี่ยก็มีแต่หน้าเดิมๆทั้งหมดนะและเสียทางด้านของเดมบ้าเซ็กที่ย้ายไปโฟซิโนเน่แบบยืมตัวอีกด้วยด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 3-4-1-2 มิดฟิลด์ตัวรุกจะวางทางด้านของนิโคล่าวาลาซิตนะครับคอยสร้างสรรค์เกมสนับสนุน 2 หัวหอกอย่างดูวันสปาต้าและอันโตนิโอซานาเบียลงลาดตะไคร่ในเกมนี้เจ้าบ้านกายาลีพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งนะครับผลงานเกมเย่า6นัดหลังสุดก็ยังไม่แพ้ใครขณะที่ฝั่งของทีมเยือนโตริโนพวกเขาก็เก่งแต่ในบ้านนะครับแต่ผลงานนอกบ้านย่ำแย่เพราะไม่ชนะมา 5 เกมติดต่อกันเลยราคาเปิดมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อปปนะครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองเจ้าถิ่นดีกว่านะเพราะกายาลี่เนี่ยเล่นในบ้านได้ดีผลงานในบ้านของพวกเขาก็แข็งแกร่งมากๆนะครับยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจวันนี้ก็เลยมองว่าอยู่รองมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่านะครับฟันธงครับเกมนี้จัดไปที่กายาลี่สกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับกายาลี่จะเปิดบ้านเสมอกับโตริโนไปที่ 1-1 ครับ มาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับกับศึกลาลิกาสเปนระหว่างอัลเมเรียพบกับอาราเบสเตะกันที่สนาม Power Horse Stadium เวลาตี 3ราคาบอลเนี่ยเปิดมาที่เสมอมาดูตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนะครับผมอัลเมเรียลงเตะไป 21 นัดยังไม่ชนะใครเลยนะครับผมเสมอ 6 แพ้ไปถึง 15 ได้มา 21 เสียไป 46 นะครับผมมีอยู่ 6 แต้มตอนนี้อยู่อันดับที่ 20 เลยนะครับส่วนฝั่งอาราเบสลงเตะไป 21 นัดชนะมา 6 เสมอ 5 แพ้ไป 10 ได้มา 19 เสียไป 27 มีอยู่ 23 แต้มตอนนี้อยู่อันดับที่ 12มาดูผลงานการพบกันของคู่นี้ 10 เกมหลังสุดนะครับผมก็เป็นทางฝั่งอาราเบสนะครับผมที่เอาชนะอาเมเรียไปถึง 6 เกมเสมอกันไป 2 เกมแล้วก็แพ้ทางด้านของอาเมเรียไปที่2 เกมนะครับผมเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็เป็นทางฝั่งอาราเบสที่เปิดบ้านตบอาเมเรียไปที่ 1-0 ด้วยนะมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้ง 2 ทีมเริ่มที่เจ้าบ้านอาเมเรีย 10 นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครนะครับผมเสมอ 3 แพ้ไป 7 10 เกมนะครับผมอเมริยทำเงินค่อนข้างดีนะเหมือนกันนะเนี่ยถึงจะไม่ชนะใครก็เหอะนะครับแต่ก็ทำเงินได้สวยนะครับทำเงินไปที่ 5 เกมจบเจ้า 1 เกมแล้วก็เสียไปที่ 4 เกมนะครับเกมล่าสุดก็บุกไปแพ้เรอัลมาดริดมา3-2 ด้วยนะเนี่ยส่วนทางฝั่งอาราเบสนะครับผม 10 เกมของพวกเขาก็ชนะมา 4 เสมอ 2 แพ้ไป 4 นะครับผม 10 เกมทำเงินไปที่ 5 เกมเสียไปที่ 5 เกมเกมล่าสุดก็เปิดบ้านเชือดคาดิสไปที่1-0 ด้วยนะครับมาดูเกมในบ้านของทางด้านอาเมเรียกันก่อนนะครับผม 8 นัดก็ไม่ชนะใครนะครับผมเสมอมา 5 แพ้ไป 3 นะครับผมอาเมเรียในบ้านทำเงินไปเพียงแค่ 2 เกมจบเจ้า 2 เกมแล้วก็เสียไปที่ 4 เกมนะครับแต่ถ้าดูตรงนี้นะอาเมเรียนะครับผมไม่แพ้ในบ้านมา 3 นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วแต่ก็เป็นการเสมอซะส่วนใหญ่นะครับผมท่านผู้ชมครับแบบไม่มีสกอร์ด้วยนะเนี่ย 0-0 ทั้ง 3 นัดเลยนะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนอาราเบสกันบ้างนะครับผม 10 เกมหลังสุดนอกบ้านของพวกเขาก็ชนะมา 3 เสมอ 3 แพ้ไป 4นอกบ้านทำเงินไปที่ 7 เกมนะครับผมเสียไปเพียงแค่ 3 เกมนอกบ้านของอาราเบสก็ถือว่าทำเงินค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ มาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมเริ่มที่เจ้าถิ่นอาเมเรียของกุนซือกาอิสกากาลิตาโนพวกเขาเนี่ยเป็นทีมเดียวในลีกตอนนี้นะครับที่ยังไม่ชนะใครเลยที่ยังไม่ชนะใครในฤดูกาลนี้แน่นอนว่าตอนนี้ก็จมบ๊วยของตาราง ส่วนสภาพความพร้อมนั้นพวกเขาจะขาดอานาปุกเมากับอิมาฮิมาโกเน่ที่บาดเจ็บ ขณะที่ในรายของรากี้รามาซานีก็ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบโควต้าพอดีนะครับหมดสิทธิ์ลงสนามเช่นเดียวกับทางด้านของอิดิซูบาบาฮูบูรังเมนเดสและมาเซโนซานกาที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติข่าวดีก็คือจะได้ลีโอบัปติสเตากองหน้าชาวบราซิลพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะครับด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 5-4-1 แดนกลางจะวางทางด้านของดิออนโลปิกับลูคัสโรเบโตเน่คอยปั้นเกมร่วมกันโดยจะมีหลุยส์ซัวเรสนะครับผมเป็นหน้าเป้าล่าตะข่ายส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอาราเบสภายใต้การนำทีมของหลุยส์กาเซียผลงานในลีกช่วงหลังก็ทำได้ดีนะครับชนะมา2เกมติดส่วนสภาพความพร้อมนั้นจะไม่มีอเล็กซานเดอร์เซกล่าที่เจ็บเข่าพักยาวทั้งฤดูกาลขณะที่ในรายของเจซุสโอโวโนกับอับเดลกาบีอัฟกาติดภารกิจรับใช้ทีมชาติโมร็อกโกหมดสิทธิ์ช่วยทีมในเกมนี้ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับแผงมิดฟิลด์จะวางทางด้านของคาร์ลอสบิเซนเต้คอนกูริดี้และหลุยส์ลิโอคาคอยสร้างสรรค์เกมสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างกิเก้กาเซียลงล่าตะข่ายในเกมนี้เจ้าบ้านอเมเรียพวกเขาเป็นทีมบ๊วยของตารางนะครับและยังไม่ชนะคู่แข่งเลยในฤดูกาลนี้บ่งบอกชัดเจนถึงความห่วยของพวกเขาได้เป็นอย่างดีขณะที่ทีมเยือนอาราเบสผลงานช่วงหลังก็ทำได้ดีนะครับชนะมา2เกมติดต่อกันเรทราคาเนี่ยเปิดออกให้เสมอเจ้าบ้านนะครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งทีมเยือนดีที่สุดเพราะอาราเบสก็ยังดูดีกว่าชนะมา2เกมติดกำลังมั่นใจซึ่งต่างจากอเมเรียที่เล่นได้อย่างย่ำแย่นะครับเข้าสู่ครึ่งหลังของฤดูกาลแล้วเนี่ยก็ยังไม่ชนะใครเลยเกมวันนี้ก็เลยมองว่าอาราเบสน่าจะเบียดเอาชนะเจ้าถิ่นไปได้อย่างแน่นอนดังนั้นขอแนะนำว่าอยู่ฝั่งอาราเบสดีที่สุดครับฟันธงครับจัดไปที่อาราเบสสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับอาราเบสจะบุกมาตบทางด้านอเมเรียไปที่ 0-1 ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 26 มกราคม 2567 5 คู่นี้เนี่ยคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเฮียโจกันได้นะครับจะแทงสวนเฮียโจคู่ไหนเพราะอะไรก็ลองมาพูดคุยกันได้เด้อก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเฮียโจบอลเต็งกันด้วยนะครับและตอนนี้ใครที่กำลังหาเว็บอยู่เนี่ยเฮียโจขอแนะนำนะครับผมเว็บด้านล่างที่เฮียโจทิ้งลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์นะครับบอกได้เลยว่าเฮียโจใช้เว็บนี้อยู่เป็นประจำนะครับผมเล่นเว็บนี้อยู่เป็นประจำค่าน้ำดีทุกอย่างดีหมดนะครับท่านผู้ชมครับบอกเลยว่าไม่มีโกงแน่นอนถ้าโกงถ้ามีปัญหาอะไรเม้นต์มาบอกเฮียโจได้เดี๋ยวเฮียจัดการให้เลยนะครับท่านผู้ชมครับแต่เขาไม่โกงอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะอันนี้บอกไว้เผื่อใครไม่สบายใจนะครับผมไม่มีหลักประกันนะครับผมเดี๋ยวเฮียโจรับผิดชอบให้ครับกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับวันนี้เฮียโจบอลเต็งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ